ถามแฟนคลับดูได้นะครับแฟนคลับของรุจนะครับทุกคนจะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ย รุจจะถูกโฉลกกับภาคใต้มาก นะครับเพราะว่างานภาคใต้เยอะมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าภาคอื่นเขาไม่เอาเราหรือยังไง นะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าภาคใต้ทุกคนนะครับมีความรักนะครับแล้วก็มีความใส่ใจนะครับให้กับศิลปินทุกคนที่มาเยือนนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยน้องแก้มเขาก็ฝากความคิดถึงมาทุกคนนะครับคิดถึงน้องแก้มไหมครับ ใครเป็นแฟนคลับน้องแก้มบ้างครับ อ้าว หายหมดเลย นะครับคิดถึงแต่ว่าไม่ใช่แฟนคลับไม่เป็นไรนะครับติดตามผลงานก็ถือว่าน่ารักนะครับ มีใครเคยดูเดอะสตาร์4บ้าง ไม่มีตึงตึงตึง ไม่เคยดูเลยเหรอ มันนานแล้วนะ Acts Channel ตอนนี้กำลัง rerun อยู่ถูกไหมนะครับก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนตรงนี้เนี่ยยังหน้าตาดูอ่อนเยาว์อยู่นะครับ รุจผ่านการประกวดมาหลายปีแล้วนะ2 ปีกว่าแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะยังไม่ลืมกันนะครับแต่ยังมี เพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆนะครับ ลองฟังเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพลงนี้เป็นเพลงสนุกๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับอยู่แถวไหนข้างบนหายไปแล้ว มีแฟนยัง มีแฟนยัง ทำไมต้องกลัวด้วย ขอดูมือสูงๆของชาวใต้หน่อยแล้ว ใครยกมือขอให้หล่อให้สวย เงินทองไหลมาเทมา ยกเต็มเลย เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิด สักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเธอไม่รู้นานเท่าไร กว่าฉันนั้นจะได้เจอ เธอ คนที่ฉันรอเฝ้ารอทุกคืนทุกวันเอ๊ะหน้าตาเหมือนกันเลย มาหลายปีทางไกลที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใครสักคนที่เป็นเหมือนเราที่เหงาหัวใจไม่ต่างฉันและมันจะมีสักคนไหมมีไหมครับเนื้อคู่ของเราก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทุกปี และฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไร สวัสดีครับ อยากมีคนรักคนที่รักจะเป็นแบบไหนคนอย่างฉันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไร กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็มสักที เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ชื่ออะไร อะไรนะ ถึงคราวเริ่มหนาวมา กลับร้อนใจเห็นใครเขาเดินคู่กัน ทำให้ร้อนรนกี่หนาวที่ฉันต้องทนกี่ฝนที่ฉันต้องผิดหวังกับการรอใครจะมารักเขาไม่ได้แล้ว
ก็ได้แต่ฝันไป
ก็ได้แต่ ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทุกปี แต่ฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไรขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก อยากมี คนมีรักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันนั้นยังไม่เคยเข้าใจขอบคุณมากครับบอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร ใครเป็นเนื้อคู่เราบ้าง ว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็มสักที ถ้าอยากเป็นเนื้อคู่รุจนะครับก็ต้อง ส่งไปสมัครก่อน ส่งไปสมัครด้วยเสียงกรี๊ดก่อนแล้วกัน น่ารักมากครับ
ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี
และฉันต้องเหงาอย่างนี้
ถึงเมื่อไหร่ นะ
ว่าไง
อยากมีคนรัก
คนมีรัก
เป็นเนื้อนะ
คนอย่างฉันนั้นยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันยังรออีกนานเท่าไหร กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็มสักที ขอให้ทุกคนนะครับได้เจอกับเนื้อคู่ที่น่ารักแล้วกันนะครับ ว้าว ไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เจอเนื้อคู่แถวๆนี้ก็ได้